สวัสดีค่ะ วันนี้เรา จะมาทำคอหมูนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลย วิธีหมัก หมูคอหมูนะคะ นี่เราหั่นไว้แล้ว เราจะมี ทั้งแบบเส้นนะคะ แบบเส้นด้วย แล้วก็ แบบแผ่นนะคะ นี่คือแบบแผ่น เราก็จะหมักพร้อมกันเลยเราก็จะหมักพร้อมกัน เราจะใช้2อย่างเลย นี่นะคะ มาดูเครื่องปรุงกัน ใส่อะไรบ้าง กระเทียมนะคะนี่กระเทียม โขลก พริกไทย พริกไทยดำพริกไทยขาวได้หมด แล้วก็รสดีนะคะรสดี1ช้อน น้ำตาล2ช้อน ใครไม่ชอบหวานก็ใส่ไปช้อนเดียว แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส3ช้อน เราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกจนกว่าน้ำซอสที่มันแห้งไป หมักทิ้งไว้นะคะ2ชั่วโมงหรือว่า1คืน เราก็จะเอามาย่าง เนี่ยน้ำตาลมันยังเป็นเม็ดอยู่ เราก็จะคลุก คลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนน้ำซอสมันเข้าไป ในคอหมูนะคะ ลืมไปเลย แขนข้างนี้ไปฉีดยามา ห้ามใช้แรงเยอะเปลี่ยนข้างซ้าย นะคะ เราก็จะคลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆคลุกประมาณสัก20นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าตู้เย็น ทิ้งไว้2ชั่วโมงแล้วเราจะมาย่างกัน